สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้น้ำตาลมีรถแทรกเตอร์เข้าใหม่เป็น EF 514T นะคะ ขนาด 51 แรงม้าจากค่ายยันม่าค่ายสีแดงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ทางร้านเรามีทั้ง 39 แรงม้าและ 51 แรงม้า บอกได้เลยว่ามายังไงถูกใจแน่นอน เครื่องแน่นเกียร์ดีทุกคันเลยนะคะ เราคัดมาสวยๆให้แล้วเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา ในส่วนของ 51 แรงม้าสภาพดีสวยๆ พร้อมใช้งานคันนี้ต้องโดนใจแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะจดทะเบียนปีพ.ศ. 2562 นะคะ ปี 62 มีเล่มทะเบียนครบเลย ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 719 ชั่วโมงการทำงานนะคะ 719 ชั่วโมงการทำงานไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนเนาะเมื่อสักครู่ให้ชมนะคะรอย mark จากทางบริษัทตรงเครื่องเมื่อกี้นี้นะคะ ยังอยู่อยู่เลยเนาะรอย mark จากทางบริษัทยังอยู่อยู่เลยนะสำหรับตัวนี้ก็มีการเก็บสีเก็บรายละเอียดบ้างบางจุดเพื่อให้สวยงามนะคะ เพื่อให้รถดูสวยงามโดยรวมนะคะ ดูสวยงามเนาะตัวนี้นะคะล้อยางคู่หน้าทางร้านเราใส่ของใหม่ให้นะคะ เปลี่ยนใส่ของใหม่ให้นะคะ ยางคู่หน้าขนาด8-18 เนาะแล้วก็ในส่วนของยางหลังนะคะ สวยอยู่แล้วทางร้านเราก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ หนูก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะ อันนี้หนูก็พยายามแบบถ่ายแบบช้าๆนะคะ จะได้เห็นรายละเอียดทุกจุดเลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจองออนไลน์เนาะไม่อยากมาดูสินค้าเองนะคะ ก็สามารถชมคลิปนี้จนจบแล้วตัดสินใจได้เลยนะคะ ตัวนี้ยางหลังนะคะ สวยอยู่แล้วนะคะ ยางไทลอน 13.6-26 นะคะ ยางสวยหมดเลย4เส้น ได้ยางสวยหมดเลย4เส้นนะคะ คันนี้แจ้งก่อนว่ามีการเก็บสีบ้างบางจุดเพื่อให้สวยงามนะคะ ตัวนี้ก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ TNV Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD นะคะ ตัวนี้รุ่น 4 TNV 88 จำนวนเกียร์ก็ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะ ไมล์700 กว่าๆนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ confirm เลยนะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้เกียร์หลักเป็นเกียร์ Constant Mate นะคะสวยๆเนาะตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะในส่วนของราคาเนาะถ้าเป็นตัวเปล่าตามนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวเปล่าแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 360,000 บาทนะคะ 360,000 บาท ราคานี้นะคะ เราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ จบที่ 460,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยรอรับสินค้าอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้พี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์เพิ่มนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะทางร้านเราก็จะเซตให้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเหมือนกัน เซตใบมีดดันดินหน้ากับอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวนของ CMT นะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปไปชม ใบมีดดันดินหน้าของใหม่ ติดผานพรวน CMT ของใหม่นะคะ ขนาด 6x24 บวก10 CMT แท้ 100% นะคะ ไม่ใช่ของก๊อปแน่นอน ราคานี้จะอยู่ที่ 440,000 บาทนะคะ 440,000 บาท ส่งฟรีให้ทั่วไทยนะคะ ได้อุปกรณ์ใหม่ 2 ชิ้นเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจก็เลือกเอาได้เนาะว่าจะเอาเป็นตัวเปล่า หรือว่าจะเอาเป็นแบบเซตอุปกรณ์นะคะ เซตอุปกรณ์ก็มีใบมีดดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ หรือว่าตัวเปล่านะคะจะอยู่ที่ 36 นะ ราคารวมส่งถึงหน้าบ้านเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้เลยนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะ เดินทางมาชมสินค้ากันได้ตลอดเลยตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากได้อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 เพิ่มนะคะ นอกเหนือจากที่หนูพูดมาเนาะ ก็อาจจะเป็นหางตัดหญ้านะคะ โรตารี่หรือว่าผานบุกเบิกนะคะ ทางร้านเรามีจำหน่ายครบเลยนะ สนใจยังไงก็ทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้ เดี๋ยวหนูทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line ไว้ให้นะคะ พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาโอนมัดจำมาจองกันได้ค่ะ 1-2 หมื่นนะคะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ ทางร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ 100% นะคะ เรามีประสบการณ์ขายมากกว่า 20 ปีเนาะ ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะ สนใจก็แจ้งน้ำตาลได้เลย ตัวนี้น่าจัดมากๆ EF514T จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ